ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับในเกม Roblox นั่นเองตอนนี้เราก็อยู่กับ Flood Escape นั่นเองนะครับ หรือหนีภัยน้ำท่วมนั่นเอง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ภาคใต้บ้านเราน้ำท่วมใช่ไหมก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันนะ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ นะครับ โอเค ผมก็ได้ช่วยแบบบริจาคของไปแล้วแหละนะครับ โอเคมาเราไม่ควรเอาสถานการณ์บ้านเมืองมาพูดเล่นกันนะครับ เราควรจะเล่นมันเลยนะครับ ไปถึงเล่นเกมนะไม่ใช่แบบพูดไม่ใช่เอาสถานการณ์มาล้อ โอ้โห มี hard ด้วย ไปเล่นกัน 3 คนเลยนะ โอเค มันก็จะมีให้เลือก easy medium แล้วก็ hard นะครับ ความยากความง่ายนี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ easy นี่ก็แบบ easy มากนะครับ ส่วน hard นี่ก็แบบ เราน่าจะไปอันที่ easy นะ เหมือนคนเขาจะเล่น easy กันเยอะใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่น easy กันนะครับอยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากเลย โอเค ไปกันเลยเนี่ย เราต้องรอ ประชากรอีกตั้ง 7 คน นะครับ ซึ่ง นานมากกว่าเขาจะรอดมาได้ นี่ easy หน่อย easy หน่อย เห็นปะเขาก็ค่อยๆมากันแล้วนะครับ เนี่ย easy อ่ะ เล่นหน่อยเล่นหน่อยง่ายๆง่ายๆ เร็ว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 คนเขาไป medium กันหมดเลยป่ะ มัน medium มันน่าสนุกเหรอ แต่ว่าเราจะ ลองเล่น easy คนส่วนใหญ่เขาไป medium แล้วก็ ต้องอหอหมกเห็นไก่ตีแตก เอ้ยไม่ใช่ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง โอเค อ้าว ได้เล่นพอดีเลย โอเค ง่ายๆครับ เราก็ต้องแค่หา ต้องปีนหาทางออก ก่อนจะปีนหาทางออกได้เราต้องกดปุ่มก่อนนะครับ เพื่อเปิดประตูลี้ภัย โอเค ตอนนี้เราก็จะทำการ หาทางขึ้นที่ปลอดภัยที่สุดปึ๊บจึ๊บ โอเค เฮ้ย อย่าตก อย่าตก ไม่ตก ไม่ตกนะ ไม่ตกนะเจสัน ใครคือเจสัน ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ใครดีใครได้นะครับ ใครเร็วใครรอด อ้าย ลาก่อน ล่วงอ่ะ ลาก่อน เมื่อกี้ล่วงอ่ะ นี่แม่ก็จะมี นี่คะแนนเฉลี่ยนะครับ ถ้าเรารอดเราก็จะได้ point ไปซื้อ particle เดี๋ยวก่อน เต็มอีกแล้ว what the อันนี้ก็จะมีโหมดอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น training single player นะครับ ก็น่าจะเป็นอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมเล่นกับคนส่วนใหญ่น่าจะสนุกกว่า โอเค ไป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  มาแล้ว มาแล้ว มา เล่นไหนเพื่อน เพื่อนจะเล่นไหน ผมว่า medium ผมยังเล่นได้เว้ย ผมแค่ประมาทไปเฉย เอ้ย ลอง hard เลยดีกว่าไหม น่าสนใจ น่าสนใจ มา hard ก็ hard ก็บอก โอ้ โห สองหนุ่ม ไม่ใช่สองหนุ่มนี่มันสามหนุ่มแล้วนะครับ เราต้องร่วมมือกัน เกมนี้ใช้ความสามัคคีด้วย โอ้ เป็น5หน่อ 5หน่อและ4หน่อเหมือนเดิม เข้ามา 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 รีบๆเข้ามาเร็ว จึ๊บ เกมนี้ต้องใช้ความสามัคคีอย่างหนึ่งคือต้องไปกดปุ่มเปิดประตู โอ้ my god โอเคเราเจอแล้ว1ปุ่มนะครับแป๊บเปิดแล้ว1ปุ่มจึ๊บเราต้องรีบเปิดทำเวลาให้ไวที่สุดก่อนที่น้ำจะทะลักเข้ามาในนี้ได้ โอเค แล้วก็เฮ้ยไปยังไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวมันไม่มีทางไปได้ไงเจอแล้วทางไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งโหน้ำขึ้นเร็วมากน้ำขึ้นเร็วมากฮึบจึ๊บโอเคแล้วก็ปีนปีนขึ้นอึบอึบแล้วก็ไปทางไหนวะเนี่ยไปทางนี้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 ตามมาเลยนะครับตามมาแล้วพวกนายจะรอด ฮึบจึ๊บโอเคนี่ไงนะนะนะเอ้ยอย่าพึ่งเข้าไปเข้าไปอุ้ย ไปอุ้ย ขอโทษเพื่อนนะครับเพื่อความอยู่รอดเราจำเป็นถ้านายไม่ขวางแต่แรกนายก็ไม่ตกแล้ว โอเคเราต้องปีนขึ้นไปชั้นสูงๆก่อนแล้วเราก็จะดูว่าเราจะไปไงได้บ้าง มันเสียเวลาเนี่ย ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยปัดปิวเฮ้ยเดี๋ยวน้ำท่วมมาแล้ว ไอ้ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง ผมเชื่อคำนี้เลย โอ้ได้1แต้มอ่ะ นี่โอ้โหไม่เข้าใจว่าทำไมคนก็ถึงเล่น hard กันเยอะแยะเลยโอเคอะเล่นก็เล่น อย่างน้อยมันก็ทำให้เกมเดินเร็ว อ้าวเต็มแล้วครับพี่น้องโหเล่นกันเยอะจังเลยรอบนี้ ผมไม่เข้าใจว่ายากมัน ไอ้นี่ตรงไหนมันน่าเล่นตรงไหนโอเคไปไปปีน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 ปึ๊บแก๊กแล้วก็ไปไปทำเวลาโอเคมาแล้วแผ่นไม้มาแล้วปึ๊บจึ๊บแล้วก็ต้องกระโดดข้ามไปเงียบเรียบร้อยเหยียบกองจึ๊บโอเคแล้วก็ต้องไปตรงนู้นใช่ไหมเราต้องอ้อมปึ๊บโอเคใครมาแอดเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยรับ จึ๊บโอเคไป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 เรามีเวลาเหลือเฟือนะครับขออยากขวางกันก็พอถ้าไม่อยากตายโอเค เมื่อกี้ใครแอดเพื่อนนะ โอ้คนเขาถือ Gravity Spring กันเพียบเลยอ่ะโหอย่างนี้ก็รอดง่ายๆสบายปรือสิใช่ไหมคุณนาง โอเคเราจะเตรียมเดินเข้าไปในนี้นะครับ คือเกมนี้ค่อนข้างจะสมจริงอย่างหนึ่งก็คือเอาตัวชนนี้ล้มโอเคมา อันนี้เป็นด่านที่มันเล่นยังไงวะ โอ้โห ทำไมมันขึ้นได้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนงำอย่างนี้ โอเคฮึบจึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครไปเปิดหน่อยเหรอ มาเปิดเองก็ได้แก๊กเรียบร้อย เปิดทางไปไหน เปิดทางมานี่โอ้น้ำขึ้นไวมากครับท่านผู้ชม โอ้โหมีรูในหลืบเอ้ยโอ้ลาก่อนนะเพื่อนเมื่อกี้เราไม่ได้ทำนะเราสาบานจริงๆไม่ได้ทำโอเคโอ้โหอันนี้มีน้ำดักรอแล้วปีนปีนปีนแล้วก็ไปไงต่อ ยังไงไปไปไปเปิดจิ๊บเรียบร้อย มีทางขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปตรงไหนอ๋อไปตรงนู้นเราต้องไต่ตามทางนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยตกทำไมโอ้สาเล่นได้แล้ว ได้เพิ่มมาอีก2แต้มนะครับเพราะว่าเรารอด2เมตรเอ้ย2เมตร2 stage ดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งเต็มอย่าเพิ่งเต็มขอเล่น easy หน่อยอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์โอ้เราต้องรออีกจำนวนหนึ่งไหม ซึ่งแต้มตรงนี้เนี่ยเราเอาไปใช้ปลดล็อกของต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น custom นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนะ0 point เปิดเพลงได้แต่เราไม่เปิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แล้วก็นี่มี particle ด้วยนะครับเอาไว้แบบสวยๆงามๆเหมือนที่ผมใช้เมื่อกี้ส่วนเพลงก็สามารถนี่ใช้ได้นะครับเราต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้ แล้วก็ถ้วยรางวัลชนะ นี่ชนะ20ตาก็ได้ไปเลยถ้วยรางวัลแล้วก็วิ่งเร็วๆนะครับชนะ6ตาถึงจะได้แล้วก็ float chart นะครับก็ต้องชนะ4เกม น่าจะได้แล้วแหละ นะเอาไม่ได้เราต้องเล่นชนะเกมหนึ่ง โอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นต่างเฝ้าอยากได้มากเลยนะครับนี่ Weak Gravity Coil นะครับหรือว่า Spring Gravity เล็กๆน้อยๆนะครับ ไป น่าจะเล่นได้แล้วนะผมมีความรู้สึกว่า น่าจะเล่นได้แล้ว รีบๆเข้ามาเร็วๆซีซีคุงใกล้ได้เล่นแล้ว โอเคพร้อมหรือยังคือถ้าง่ายคือมันง่ายมาก นะถ้ามีความสามารถคือง่ายมาก โอเคถ้าเราชนะ12เกมเราก็ได้สปริงไปเล่นแบบ ดีมากดีงาม โอเคเกมจะเริ่มแล้ว ลิฟต์ลงแล้วนะทุกคนขอให้โชคดีนะ เอ้ลงไปแล้วลงไปแล้วโอเคเราต้องว่องไวนิดนึงหาทางขึ้นให้ไวที่สุดจึ๊บโอเค power โอ้โอ้อย่าโอ้สบายสบายเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ใช่ทางนี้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 ไม่ใช่อย่าไปทางนี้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 โอ้ยเฮ้ยตกตกเดี๋ยวเดี๋ยวทาง โอ้ย ไม่น่าบังกันเลย เดี๋ยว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 กำลังเข้ากำลังเข้ากำลังเข้าใจเย็นใจเย็น เงียบเรียบร้อยแล้ว ที่จริงเอ้ยเรายังไม่ได้เล่น normal เลยนะเราเล่น hard แล้วก็เล่น easy นะครับแต่ easy เมื่อกี้ถูกดันนะก็เลย แย่ ทีนี้เราก็รอให้จำนวนคน มาอีก1คนนะบอกไม่ใช่1คนอ่ะเอาเดี๋ยวโอ้ย โอ้ลงไม่ทันเลยเสียจุยมาก เราต้องรออีกนานแค่ไหนถึงจะมีคนตาย คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้ว นะครับที่เขาจะเล่นอะไร easy ไหม easy ไหมเพื่อน ดีมาก เข้ามาเข้ามาโอ้โห มากันทีละคน2คน3คนเข้ามาเลยเข้ามาเลยเกมหนึ่งเล่นได้8คนใช่ไหมก็เราก็ประมาณ5คนแล้วอีก3คนอีก ประมาณคนเดียวมั้ง เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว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 โอเคอีกคนนึงอีกคนนึงเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วจะได้เล่นจะได้เล่นแล้วโอเคปัญหาเกมนี้ก็คือคนเยอะเกินไปแล้วมันแบบเบียดเสียดกันผลักกันตกบ้างอะไรบ้าง โอเคน่าจะเต็มแล้วแหละนะผมว่ามันแออัดกันเกินไป1 2 3 4 5 6 7 8มันก็ครบแล้วนี่หว่าทำไมมันถึงเกมยังไม่เริ่ม มาจะเล่นไหนเลือกเอาเลือกเอา ระหว่างนี้เราก็ปีนเสาเล่นรอนะครับระหว่างที่เกมกำลังจะเริ่ม เกมจะเริ่มแล้วนะลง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 ก่อนลงก่อนเข้ามาทันไหมทันไหมทันไหมเอาไม่ทันนะครับเสียใจด้วยเพื่อนรอรอบหน้าแล้วกันนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว โอเค ผมว่าผมจะเจอทางขึ้นแล้วแหละ ฮึบจึ๊บโอเค ตรงนี้แล้วก็อย่าบังกันขอร้องขอแค่นั้นอย่าบังกัน ฮึบจึ๊บโอเค ตาม particle เรามาเลย นี่มันง่ายๆง่ายๆโอ้โห ต้องปีนจอทีวีไปเหรอเนี่ย โอ้ ปีนได้ไหมเนี่ย โอเค ขอบคุณเพื่อนที่ดันหัวให้เรา ไม่ใช่ดันหัว เอาหัวให้เราดันหมายถึงหัวเขาดันเราให้ขึ้น โอเค see you again นะครับบ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมาก Easy ก็จะมีปุ่มปลดล็อกประตูแค่ปุ่มเดียวนะ มันเลยง่ายอ๋อเดี๋ยว มีใครตายอ่ะ โอ้ my god เร็วๆรีบๆมารีบๆเข้ามา ถ้าไม่อยากโดนน้ำกัดเซาะตาย น่าจะครบแล้วแหละนะรีบๆรีบขึ้นมาเร็วๆเฮ้ยผู้หญิงเร็วๆเร็วโอ้โหโอ้นางวิ่งมาอย่างไวโอเค ประตูต่อไปจงเปิดเซซามิข้างใน เดี๋ยวเราล้อมกดข้างนอกนะฮึบจึ๊บโอ้ยถ้าไม่กดข้างในข้างนอกก็ไม่เปิดอ่ะกิ๊กโอเค เร็วเร็วเร็วทำเวลาน้ำเหมือนจะทะลักแล้วผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง โอเค อ๋อนี่ไงปีนปีนจึ๊บจึ๊บปีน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  โอเคโอ้โห เริ่มตายกันเป็นระเบือแล้ว ทำไมบันไดทางนี้มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก โอเคเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อกเปิดปุ่มเปิดปุ่มไม่เปิดเดี๋ยวเราไปเองนะ โอเคดีมากนายคือผู้เสียสละสุดยอดไปแล้วขอบคุณมากเพื่อน นายคือตัวจริงโอ้โหคนนี้รีบมาอย่างไวเลยโหยังรอดเมื่อกี้ผมเห็นตกนะ ยังนายยังรอดมาได้ถือว่าสุดยอดรีบเข้ามาอย่าใช้เวลาเป็นประโยชน์โอ้ยเดี๋ยวไม่นางไม่นางมาทันได้อย่างไร โอเคด่านต่อไปนี้ no entry นะครับเราต้องไปกดปุ่มตรงนั้นก่อนกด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 โอเคอ่ะกดคอมเป็น combo นะครับมันเป็น combo เป็น step step จึ๊บเดี๋ยวไม่ตกไม่ตกจึ๊บฮึบจึ๊บฮึบจึ๊บโอเคทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา นี่ไปกดปุ่มใช่ไหม พอกดปุ่มแล้วก็จะมีทาง ปรากฏ มีทางอะไรปรากฏไหมอ๋อนี่ไง โอเคไปค่อยๆไปฮึบจึ๊บโอ้โอ้โอ้อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันขอร้องอย่าเบียดโอเคขึ้นเงียบเงียบไปเลยไปเลยนี่ตาม particle เรามาโอเคโอ้โหทำไมเขาขึ้นไปไวจังเขามีสปริงนี่ เขากระโดดสูงได้ทำไมไม่ใช้เป็นประโยชน์อ่ะไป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  easy อ่ะคือแบบคือง่ายก็ง่าย ไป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  เข้ามาเลยนะครับได้โปรดอย่าท้าทายอำนาจมืดโอเควิ่งมาวิ่งมาโอ้โห4 คูณ 100มาแล้วโอเคต่อไปลงท่อลงเงียบเรียบร้อยได้เวลาสุ่มปุ่มแล้วนี่ผมจะสุ่มมันให้หมดเลยโอเคเปิดเรียบร้อยแล้วเย้ แถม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 ไม่มีใครมาเหรอเอาออกดิเราออกอ้าเย่ชนะแล้ว เราออกมาได้เราได้ทั้งหมด5แต้มนะครับถ้าเราชนะเราก็จะได้5แต้มแต่ถ้าเราแพ้คือถ้าเรารอดหมดคือถ้าเรารอด1ด่านก็จะได้1แต้มถ้ารอดหมดก็ได้5แต้มอะไรประมาณเนี้ย โอเคเราไปเล่นโอ้ยมีเดียมเต็มอีกแล้วโอ้ my god มาเอ้ย เอ้ยเข้าไปหน่อย โอ้ข้อนี้ก็ได้เรามี 13 เหรียญแล้วเราสามารถปลดล็อกสีแดงได้สีแดงสีแดงหรือสีอะไรสีเขียวปะ สีเขียวแหละนะ มันน่าจะดูสบายตาดี นี่เหมือนติดเชื้ออะไรประมาณนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาหาเราหน่อยเล่น hard หน่อยหนึ่งคน เราไม่อยากเล่นคนเดียวนะ3 คนก็น่าจะเอาอยู่ละ บ๊ายบายลาก่อนนะอ้าวอุ้ยมันยังมาทันด้วยอ่ะสุดยอดลงเลย โอเคอันนี้ไปยังไงวะเนี่ย hard ไม่เคยเล่นผ่านเลยเฮ้อ จึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บโอเคประมาณนี้ ไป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 โอเคน้ำมาแล้วมันมาไวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไวมาไวมากมาไวแบบ สุดๆอ่ะจึ๊บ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 โอเคเราคือผู้เหลือรอดนะ จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอไอ้นี่มาก่อนปึ๊บจึ๊บโอ้ย โดดพลาด โอ้ยถ้าโดดไม่พลาดเมื่อกี้เรารอดแล้วนะ ไม่รอดสักคนเลยนี่ medium บ้างดีกว่าผมไม่เห็นจะมีใครเล่น medium เลยเฮ้ยเล่น hard ดิคนเขาเล่น hard เยอะเราก็ต้องเล่นตามเขานะครับ โอเคเห็นช้างขี้ๆตามช้างอะไรประมาณนั้น โอเคได้เล่นอย่างไวมาก โอเคอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห มันพาครัวกันเยอะมากเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นมาสูงได้ยังไงวะเนี่ยจึ๊บแป๊บเดียว จึ๊บจึ๊บโอเคอย่าเบียดกันนะอย่าตกด้วยก็พอ อ่าฮะโอ้โห เดี๋ยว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  ทางเข้าตรงไหนอะ เดี๋ยวประตูตรงไหนเนี่ย จึ๊บอันนี้ไหมอันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้โอเคอุ้ย เฮ้ย เย้เล่น hard รอดเป็นด่านแรกกู ขอบใจนายมากที่นายเปิดทางออกให้เราโอเค โอ้ยนี่มันด่านอะไรวะเนี่ยรีบๆหาทางออกกัน ผมคิดว่าเราน่าจะไม่รอดนะ นี่ไงเดี๋ยวเราเปิดอันนี้จึ๊บจึ๊บโอเคแก๊ก จึ๊บจึ๊บโอ้โอ้โอ้น้ำอย่าเพิ่งมานะขอร้องเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มทะลักแล้วโอ้ my god อีกอันนึงอ่ะทำไมนายไม่เปิดอันนั้นเล่าโอ้ไม่ทันเราแน่เลยโอ้มันยากอ่ะทำไมนายไม่นายไม่เปิดอีกปุ่มหนึ่งแล้วไม่งั้นเราก็ชนะไปแล้ว โอ้ยรอดด่านเดียวเอง โอเคเราเล่นอันไหนดี อ้าวไปแล้วนะบ๊ายบายเล่น medium มันดีกว่าผมไม่เห็นจะมีใครเล่น medium เลย มาเข้ามาเข้ามาหลังไหลเข้ามาเลย นี่เราอุตส่าห์ใส่อีโม่งมาด้วยเนี่ยเผื่อจะมีประโยชน์เอ้ยเล่น medium กับเราหน่อย easy มันง่ายเกินไปอ่ะผมว่ามันง่ายเกินไปอ่ะ medium มา medium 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 เอาบ้างก็ได้ไอ้เดี๋ยว เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนโอเคเอาไปทันเฉยเลย โอเค easy นะครับ easy ง่ายๆ จิบ จิบ จิบโอเคแล้วก็มาตามทางนี้ ไปกดปุ่มสีฟ้ากดแล้วใช่ไหมโอเคตรงกลางตรงกลางกด เรียบร้อยมีทางไปไหนไหม ตรงไหนอ๋อนี่ไงมีทางโผล่ตรงนี้แล้วแล้วก็เงียบอันนี้มันด่านเดิมที่เราเคยเล่นหรือเปล่า น่าจะใช่โอเค มานี่มานี่มานี่ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหคือชิวๆอ่ะคือน้ำมาช้า จึ๊บปึ๊บจึ๊บรอดแล้วเหมือนกันนะโอเครอหน้าประตูนะ โอเคเปิดกดปุ่มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จึ๊บโอเคนะครับอันนี้เราต้องหาทางออกให้ได้ผมรู้สึกว่าด่านนี้ไม่เคยเล่นเลยโอ้ย มันไปยังไงผมงง เขาเปิดปุ่มหมดแล้วใช่ไหม มันไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยน้ำมาแล้วไม่มีเวลาดูโอ้ย เฮ้ยไปยังไงอะ โอ้ my god ไม่รู้เลยมันไปยังไงยังไง ผมอยากรู้ว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้ว win กี่เกมแล้วผมยังไม่รู้เลยผมเพิ่งจะ win 2เกมเองอะ กว่าจะได้ก็ต้องใช้เวลาพักหนึ่งแหละมา medium ก็ medium มาไปแล้วนะทุกคนขอให้โชคดี โอเคตรงนี้มีบันไดขึ้นอยู่ไปทางนี้จึ๊บอึ๊บจึ๊บโอเคบางทีการชนกันก็ทำให้เรากระโดดสูงขึ้น จึ๊บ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 ตอนนั้นมีปุ่มทางออกอยู่น้ำมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวจึ๊บจึ๊บแล้วก็มาทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ตกได้ยังไงเนี่ย จึ๊บจึ๊บโอเคเอาเปิดแล้วใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมไม่เข้าใจว่าผมตกได้ยังไง จึ๊บจึ๊บเอาไปแล้วนะบ๊ายบาย เร็วเร็วรีบมารีบมาเร็ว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  เหลือแต่เพียงเรากับนาย เท่านั้นที่รอดมีใครรอดอีกไหมเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคมาทันอยู่ ด่านนี้ผมเห็นบันไดผมก็ต้องขึ้นก่อนแน่ๆเลย ทางนี้แล้วก็ ปุ่มอยู่ตรงนู้นนะไปยังไงวะเนี่ย ก็น่าจะไปทางนี้ปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวมาผิดทางแล้ววะเดี๋ยวไปทางนู้นนี่ปุ่มตรงนู้นมันไม่มีใครไปกดอ่ะ โอเคโอ้ยเดี๋ยว โอ้ยตกอีกแล้ว โอ้โหบางทีมีเดียมก็ค่อนข้างยากกันเนี่ย เล่นอันไหนดีอ่ะอันนี้ทันไหมอ่ะ โอ้ห้องนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วนี่นา ทุกคนเข้ามาในนี้หน่อย มาในนี้หน่อยจะหนีน้ำท่วมแล้ว ทุกคน ช่วยแสดงความยินดีกับเราด้วย เรากำลังจะไปในไม่ช้าโอ้โหนี่เราฉายเดี่ยวเลยเหรอเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยจึ๊บ โอเคไปยังไงอะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ยพูดจริงพูดจริง แต่น้ำก็น่าจะมาช้าอยู่มั้งแบบ โอ้ยมีรูได้ยังไงวะเนี่ย เล่นคนเดียวมันลำบากอะเนี่ยตายดีกว่า มีอันไหนแบบว่า เล่นเยอะๆได้บ้าง อันนี้ละกันนะ น่าจะเล่นกันได้อยู่3คน 3คนน่าจะพากันรอดใช่ไหม 4คนนี่แหละ อีกคนนึงเร็วๆเร็วๆมารีบๆมารีบๆมา เยี่ยม โอเค ผมรู้ว่าต้องขึ้นมาทางนี้ก่อน เพราะว่าเราต้องเปิดปุ่มเรียบร้อย อ่ะ เปิดทาง เปิดทาง รีบๆไป รีบๆไป ทางนี้ เปิด เปิด เรียบร้อย มีทางขึ้น แล้วนี่ไง ปีนกล่องขึ้นไป โอเค แล้วไปไงต่อเนี่ย เปิด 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 โอเค นี่มีบันไดขึ้น ขึ้นมาทางนี้นะครับ เราต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าตื่นตูม อย่าตื่นตูมต่อสถานการณ์แบบนี้ แม้น้ำจะท่วมที่ไหนเราก็ต้องใจเย็นๆไว้ โอเค ฮึบ จึ๊บ นี่ โอ๊ย ไม่ถึง มันควรจะถึงสิ เฮ้ย hard คนก็ใกล้จะเล่นแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอ้ หนึ่ง โอเค 3คนก็สู้ตายนะครับ ขอให้โชคดีนะ ทุกคน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ปีน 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 เขาสั่งให้ปีนก็ปีน เหยียบปุ่มให้นั้นให้หน่อย เราไปไม่ได้ เราจะไปยังไงวะเนี่ย โอ้อย่าเห็นแก่ตัวสิ ใช้หลักความสามัคคี ฮึบ จึบ โอ้ย เออเฮ้ย ทำไมอ่ะ ความสามัคคีอยู่ที่ไหน บอกที นี่จริงเล่น easy ก็ได้นะ เป็นการฟาร์มไปในตัวอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้เราสามารถใส่สีแดงได้แล้ว ไม่ใช่สีแดงสิ สีเหลือง โอเค เรียบร้อย จึ๊บ ดูสิ อย่างกับไฟเลยนะครับ Ghost Rider อะไรอย่างเงี้ย เข้ามา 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 เล่นในนี้กันเถอะ จึ๊บ จึ๊บ โดดยงเหย่งด้วยนะครับ อย่างกับ Power Ranger เลย ทุกคน ขอให้โชคดีนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เย้ โอเค ผมรู้ว่าต้องไปทางไหนก่อน ทางนี้ ทางนี้ มีบันได โอเค เราต้องใช้สายตาให้เป็นประโยชน์ที่สุด เท่าที่จะทำได้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ เปิดปุ่มตรงนู้นใช่ไหม โอเค ไม่ปะวะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใครดันตก เฮ้ย เรายังไม่ตาย เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยวเราไปด้วย ไปนะ เดี๋ยวเราจะไปกับนายเองนะ เดี๋ยวเราจะพานายรอด หรือจะพาล่มก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ คือถ้ามีสปริงก็ช่วยทำมาหากินหน่อยนะ ขอร้อง เราไม่มีอ่ะ โอเค ช่วยทำมาหากินหน่อย ปึ๊บ น้ำขึ้นไวมากครับ จังหวะนี้ อย่าตายก็พอ พูดไปทางขาดคำเลย แม้แต่ easy เรายังตายนะ ภาษาอะไรกับใจฉัน เอาจริงๆเราไม่เคยเล่น medium กับ hard ผ่านเลยนะครับ มันยากเกินไปหรือเปล่า ผมว่ามันไม่ได้ยาก ผมว่าคนเล่นมันน้อย เลยทำให้การ survival เป็นอะไรที่ลำบากมาก เฮ้ย ไปแล้วเหรอ โอ้สารีบออกจาก easy มาเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยว ลงโอเคทันไหมเนี่ยทันแล้ว เย้อย่างน้อยก็ทันแหละ นะครับอีก2คนเขาจะตายหรือยัง เราสามารถส่องเขาได้นะเขาจะตายหรือยังลืมบอกไหนดูซิ ส่องไม่ได้นี่หว่าโอ้เซ็งเลยเขามาไม่ได้แล้วว่าเสียใจด้วยมันเต็มแล้วอะเต็มเห็นคำว่าเต็มไหมตัวแดงๆเลย ทุกคนขอให้โชคดีนะให้กำลังใจเราหน่อยส่งกำลังใจไปหาเราด้วยนะ กำลังจะไปนะ โอเคอันนี้ไปยังไงวะเนี่ยแมปอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ต้องไปทางนี้โอ้โห พังกระจก ถึงกับขั้นพังกระจกเลยโอ้ my god ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินจังหวะนี้ต้องค่อยๆเดินแล้วอึ๊บโอเค ตายแล้ว1ศพอึ๊บขึ้นไปแล้วอ่ะอย่าขวางอย่าขวางเอ้า รีบขึ้นมาแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับใจเห็นแก่ตัวไม่ดีไม่ดีเราต้องสามัคคี สามัคคีคือพลังครับพวกเราเรามาชุมนุมตะหนุ่มใจรักสมัครสมานร้องเพลงนะครับจะได้แบบว่าคึกคืนโอเคมาคนละเปิดกดจึ๊บอึ๊บจึ๊บโอเคประตูเปิดแล้วจึ๊บ มาตรงนี้แหละด่านนี้ที่เราตายตลอดเลย เนี่ย ผมไปตรงนู้นไม่ได้เอามีคนเปิดท่อแล้ว โอเคเราต้องใจเย็นด้วยต้องไปไง มีไปทางนี้แล้วโอ้โหน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกอีกแล้วแมปนี้อีกแล้ว โอเคยังไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เสียใจอ่ะ เล่นไม่ชนะแค่2เกมเอง นะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดจากใต้คลิปไปเล่นได้เลยนะครับแต่จะบอกว่าเป็นแมปที่ใช้ความสามัคคีสูงมากแล้วก็ ขอร้องอย่างเดียว อย่าเบียด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ